คุณผู้ชมฮะแน่นอนนะครับว่าทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั้น ต้องการที่จะสนับสนุนนะครับให้มีการผลิตสื่อที่ดีมีความปลอดภัย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งอาจารย์มองว่าโครงการเนี่ยฮะ ตอบโจทย์ในลักษณะของเชิงบวกแบบนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าตอบโจทย์ตามชื่อเป๊ะๆเลยนะครับ ปลอดภัย เราทำให้คนที่ดูสื่อ สร้างความปลอดภัยในชีวิตได้มากขึ้น
ครับ
อย่างที่ผมย้ำอ่ะ เราไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเขาจะว่ายน้ำเป็น
อืม
หรือเขาจะว่ายน้ำเป็นแบบนั้นเป็นนักกีฬาเงี้ย แต่เมื่อเขาเจอเหตุที่เขาเลี่ยงไม่ได้ก็คืออุบัติเหตุทางน้ำเขาต้องรอดชีวิต เขาต้องปลอดภัย
อืม
นะครับ และตัวสื่อตัวนี้เราก็ไม่เคยทำสื่อการสอนว่ายน้ำสำหรับ ผู้พิการทางการได้ยิน
ครับ
ที่มีจอล่ามภาษามือใหญ่ขนาดนี้
อืม
นะครับ การตัดสินใจทำอย่างนี้แล้วมัน feedback มาดีอย่างเงี้ยมันก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้วว่ามันสามารถที่จะกลายเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ดูได้
ให้น้องๆทำท่าลูกหมาตกน้ำเหมือนเดิมครับ แต่ยกศีรษะขึ้นเหนือน้ำ โดยมีเทคนิคคือทุกครั้งที่ยกศีรษะหูต้องอยู่บริเวณผิวน้ำ ยกขึ้นเฉพาะจมูกและปากที่ใช้หายใจเท่านั้น เพราะถ้ายกศีรษะสูงเกินไป จะทำให้ร่างกายของเรานั้นจมน้ำง่ายขึ้น ท่านี้จะช่วยให้การหายใจง่ายขึ้นครับ และไม่ต้องดำน้ำ ถ้าฝึกฝนจนชำนาญเราจะรู้สึกเหนื่อยน้อยลงครับ